สวัสดีครับ บ้านสวนผักกลางป่า บ้านสวนนิชา นานๆได้มาอัปเดตทีนะครับ ตอนนี้วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ช่วง9โมงกว่านะครับ9โมงกว่า ฝนตกปล่อยๆนะครับ บรรยากาศ โอ้ ดี ก็เลย ถือโอกาสมาอัปเดตบรรยากาศสวนให้ได้ชมกัน นะครับ วันนี้จะให้มอง มุมกว้างนะครับผม นี่เป็น ที่ล้างทำความสะอาดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโรงเรือน ตอนนี้กำลังเก็บ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของ อารยธรรมของพายุที่มาพัดกระหน่ำเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องผักที่กำลังลงใหม่ นะครับ นี้น้องผักที่กำลังลงใหม่ ข้างบนมันก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ข้างบน แต่วันนี้ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ปลายนาครับ ปลายนา ผู้ใดมักหากินเนี่ย หากินง่ายครับ ทุ่งนา ข้าวกำลังเขียวนะครับ ที่สวนจะมี2ระบบนะครับ เป็นระบบน้ำนิ่งนะครับ ก็ น้ำนิ่งกับน้ำวนนะครับ ตัวแปลงข้างบนกำลังเริ่มไล่เก็บนะครับทำเป็นรุ่นไปนะครับทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป นะครับ เดี๋ยวรบกวน เพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ต่อไปนี้จะ พยายามมาอัปเดตนะครับ ข่าวสารข้อมูลหรือว่า จริงๆแล้วผมอยาก แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำผักนะเริ่มตั้งแต่ผักดินมาจนถึงทุกวันนี้ทำไม ถึงได้ปลูก แบบ มาเป็นระบบน้ำนิ่งเป็นระบบไฮโดรนะครับ จะแชร์ความรู้ที่ ศึกษามาเองนะฮะที่ทำอยู่นะครับ ที่มันมีผลผลิตไปขายได้ทุกวันเนี่ยอยากมาแชร์ หรือวิธีการปลูกการดูแลรักษา เดี๋ยวยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเข้ามาบ่อยๆแล้วนะครับ เริ่มว่างแล้วครับ เริ่มโอเค เริ่มอยู่ตัวละ เมื่อกี้อาจจะเหนื่อยๆนะครับ อาจจะเหนื่อยๆมันดูแลคนเดียว ตอนนี้ก็มีคนมาช่วยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นข้างบน นะครับ นี่เป็นข้างบน เดี๋ยวข้างบนก็จะมีอีกเป็นระบบน้ำนิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ใกล้ๆ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝนตกเดี๋ยววันหลังคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ้านสวนกลางป่านะครับ ขอบคุณครับ